อืม สวัสดีครับ ต้นชาวร็อคนะครับ วันนี้เป็นวันดีมากเลยนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ฝนก็ไม่ตกยามเช้า ผมจะมาแนะนำนะครับ รถรุ่น Space Cab Auto วันนี้ผมบอกได้เลยว่ารถแต่งเด็ดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ ลงแม็กนะครับ หรือหน้าจอ เก้า นิ้ว จัดให้ครบหมด เราจะไปดูกันว่าแต่งออกมาแล้วเท่ขนาดไหน ไปเชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องต้นชาวร็อคขายอีซูซุนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคันนี้เลยนะครับ เป็น Space Cab S Auto นะครับ พร้อมแต่งนะครับ ชุดแต่งของ S Sporty นะครับ อ่า ด้านหน้านะครับ คันนี้ก็กระจังหน้านะครับ เป็นชุดแต่งของ S Sporty นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งของเขานะครับ เข้ากับรถสวยงามมากครับ คันนี้นะครับ ลงแม็กใบพัดนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ยางนี่ก็จะเป็นเบอร์ สองห้าห้า นะครับ โหลดก็หน้า สองหลัง สาม นะครับ พร้อมกับสติ๊กเกอร์ของ S Sporty นะครับ ครอบไฟเลี้ยวนะครับ มีพร้อมนะครับ กันสาดฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเสาอากาศนะครับผม ก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ สปอยเลอร์หลังคามีให้พร้อมครับ สวยงามครับ S Sporty อันนี้ก็เป็นไฟท้ายเดิมของรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะครับ อ่า เราจะให้ให้เห็นกันชัดๆนะครับ สวยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับ อ่า นี่เลยครับ คันนี้นี่ก็รอส่งมอบนะครับ ปูพื้นกระบะแม็กไลเนอร์เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งช่วงล่างเดิมนะครับ เราคืนให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อครับ มาชมภายในกันครับ อ่า พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตนะครับ คันนี้เลยนะครับ อ่า ผมเปลี่ยนจอนะครับ เป็นจอ เก้า นิ้วนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์บล็อกเกียร์ออโต้ของเขานะครับ ออโต้หก สปีด ความปลอดภัยก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ และระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เบาะนั่งทรงสปอร์ตนะครับ สวยงามครับ วางเบาะแคปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงข้างนะครับ สำหรับเงื่อนไขในการออกรถนะครับ ก็คันนี้นะครับ ลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้นะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าหรือลูกจ้างรายวันนะครับ หรือข้าราชการหรือรับเหมาก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ซื้อได้หมดเลยนะครับ ถ้าสมมติลูกค้ามีเครดิตประวัติดีและรายได้สองเท่าของค่างวด ก็สามารถซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำหรือจะกู้ร่วมกันเองกับคนในครอบครัวหรือแฟนก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องประวัติหรือติดแบ็คลิสต์นะครับ ก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมมีทางออกครับ ก็คลิปนี้ผมฝากรถคันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ